สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พวกเราก็จะพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังเหมือนเดิม ซึ่งหนังที่เราจะมาสปอยกันในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Seal Team 8 Behind Enemy Line หรือในชื่อไทยก็คือปฏิบัติการหน่วย Seal ยึดนรก ตัวหนังจะเล่าเรื่องราวของกลุ่มทหารหน่วย Seal Team 8 พวกเขาได้รับภารกิจให้ทำการลอบเข้าไปชี้เป้าคนร้าย พร้อมทั้งช่วยเหลือสายข่าวที่ถูกจับไว้เป็นตัวประกันออกมา แต่ทว่าภารกิจในครั้งนี้ พวกเขากลับพบว่ามันมีอะไรบางอย่างมากกว่านั้น ไม่ไกลจากจุดที่พวกเขากำลังปฏิบัติภารกิจ มันดันมีเหมืองยูเรเนียมผิดกฎหมายขนาดใหญ่ตั้งอยู่ และถ้าเกิดยูเรเนียมจำนวนมากมายมหาศาลถูกขายไปแล้วก็ โลกจะต้องเจอความวุ่นวายที่ตามมาอย่างแน่นอน ซึ่งบรรดาหน่วย Seal Team 8 ที่อยู่ไม่ไกลก็ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นแน่ๆ และนี่ก็เป็นจุดกำเนิดภารกิจสุดหินของพวกเขานั่นเอง โดยที่หน่วย Seal Team 8 พวกเขาจะสามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จหรือไม่ รวมถึงเหตุการณ์ในหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่นายทหารสองคนกำลังเดิมพันในการเล่นสนุกเกอร์กันอยู่ ชายคนที่กำลังแทงเขาคนนี้มีชื่อว่าเคส ส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งที่กำลังเล่นกับเขาอยู่ก็มีชื่อว่าเจ โดยที่ทั้งสองคนก็เป็นสมาชิกของหน่วย Seal Team 8 นั่นเอง ไม่นานนักริกผู้เป็นหัวหน้าก็ได้เดินมาตามทั้งสองคนให้ไปประชุม ซึ่งระหว่างทางริกก็ได้เดินไปหาสมาชิกคนใหม่ ซึ่งเขาคนนี้ก็มีชื่อว่าบับบ้า ภารกิจในครั้งนี้ถือว่าเป็นภารกิจเปิดซิงของบับบ้าเลย นั่นเลยทำให้ริกพูดหยอกบับบ้าไปเล็กน้อย หลังจากนั้นทั้ง 4 คนก็ได้เดินไปตามสมาชิกคนที่เหลือ ซึ่งสมาชิกอีก 2 คนที่เหลือนี้เขาก็มีชื่อว่าวิกกับแดน ทั้งสองกำลังนั่งรีสาวอย่างเพลิดเพลินอยู่ แต่เมื่อทั้งคู่เห็นริกผู้เป็นหัวหน้า ทั้งสองคนก็รีบเลิกลา พร้อมกับเดินตามหัวหน้าของเขาเข้าไปประชุมในทันที และเมื่อสมาชิกครบแล้วริกก็ได้เริ่มเล่ารายละเอียดแผนการในครั้งนี้ให้ฟัง ตัวภารกิจในครั้งนี้เคสจะต้องนำทีมของเขาลอบเข้าไปในพื้นที่ค่ายของนายพลตองกา นายพลจอมเผด็จการผู้บ้าอำนาจ นายคนนี้มีกองกำลังมากมายรวมถึงอาวุธจำนวนมากครอบครองอยู่ แถมจากข่าวที่ได้รับรายงานมานายพลตองกายังมีส่วนเกี่ยวข้องในการทำงานให้กับอัลกออิดะห์ด้วย โดยที่เรื่องนี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์เลยว่านายพลตองกาเนี่ยเป็นคนที่อันตรายมากๆ ภารกิจของเคสคือเขาจะต้องนำทีมบุกเข้าไป และทำการชี้เป้านายพลตองกาที่อยู่ในค่ายให้ได้ เมื่อชี้เป้าได้แล้ว เครื่องบินทิ้งระเบิดก็จะเป็นคนจัดการต่อเอง ทว่าก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนนั้น เคสจะต้องทำการช่วยเหลือโซอี้สายข่าวของพวกเขาที่ถูกนายพลตองก้าจับไว้เป็นตัวประกันออกมาให้ได้ก่อน ซึ่งเมื่อสามารถช่วยเหลือโซอี้ได้แล้ว แผนการชี้เป้าเพื่อทิ้งระเบิดจึงจะสามารถดำเนินต่อไปได้ ทางด้านเคสที่ได้ฟังรายละเอียดภารกิจจากริก เขาก็ตอบรับทราบภารกิจมาในทันที ซึ่งเมื่อคุยรายละเอียดและเตรียมตัวกันเสร็จแล้ว ทีมของเคสก็ได้พากันเดินทางมายังจุดไกลๆค่ายของนายพลตองก้าเลย ตัดภาพไปที่ค่ายของนายพลตองก้าในเวลาเดียวกัน ตอนนี้ตัวตองก้ากำลังมีความสุขกับค่ายของเขามากๆ ไม่ว่าจะเป็นกองกำลังทหาร อาวุธ หรือแม้กระทั่งหญิงสาวสุดสวย ตองก้าก็สามารถหามาไว้ที่นี่ได้ทั้งหมด ทว่าในระหว่างที่นายพลตองก้ากำลังมีความสุขอยู่ เขากลับไม่ได้รู้เลยว่าภัยร้ายมันได้ย่างกลายเข้ามาแล้ว ทีมของเคสตอนนี้พวกเขาได้เข้ามาถึงจุดสังเกตการณ์แล้ว เคสได้ติดต่อกลับไปที่ฐาน เพื่อแจ้งให้หน่วยเครื่องบินทิ้งระเบิดทำการโจมตีเพื่อเปิดทางให้ก่อน และหลังจากที่เคสแจ้งไป เครื่องบินทิ้งระเบิดก็ทำการโจมตีเปิดทางเข้าไปในค่ายของนายพลตองก้าในทันที ตัวนายพลตองก้ารวมถึงกองกำลังของเขาก็ตกใจมากๆ พวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะถูกซุ่มโจมตีแบบนี้ แถมก็ยังไม่รู้อีกด้วยว่าใครเป็นคนโจมตี สิ่งเดียวที่นายพลตองก้าพอจะทำได้ ก็เลยมีเพียงแค่การหนีเอาตัวรอดแค่นั้น ส่วนทางด้านทีมของเคสหลังจากที่เครื่องบินโจมตีเปิดทางให้ พวกเขาก็ค่อยๆพากันบุกเข้ามาในค่ายของตองก้า ทว่าในระหว่างที่กำลังลอบเข้ามา ลูกน้องของตองก้าดันมาเจอพวกเขาเข้าซะก่อน ซึ่งนั่นมันก็เลยทำให้เกิดการปะทะกันระหว่างทั้งสองฝ่ายขึ้นในทันที หน่วยของเคสร่วมมือการจัดการกับกองกำลังของตองก้าอย่างเป็นระบบ และถึงแม้พวกเขาจะมีกันเพียงแค่ 5 คน หน่วยของเคสก็ยังสามารถต่อกรกับกองกำลังของตองก้าได้อย่างไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่ พวกเขาช่วยกันจัดการกับคนของตองก้าไปเรื่อยๆ จนในที่สุดก็สามารถบุกเข้ามาถึงห้องส่วนตัวของตองก้าได้แล้วทว่าฝั่งนายพลตองก้าก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาได้พากองกำลังที่เหลือออกมาจากที่ซ่อน พร้อมสาดกระสุนใส่พวกของเคสที่กำลังบุกเข้ามา แต่ต่อให้นายพลตองก้าจะทำถึงขนาดนี้ มันก็ยังไม่พอที่จะหยุดหน่วย Seal team 8 หน่วยนี้ได้ บับบ้าได้ใช้ปืนกลหนักจัดการกับลูกน้องของตองก้าไปทั้งหมด ซึ่งเมื่อตองก้ารู้แล้วว่าตอนนี้เขาไม่รอดแน่ๆ ตัวนายพลตองก้าเลยหนีเข้าไปหลบซ่อนอยู่ด้านในห้อง เคสที่เห็นแบบนั้นเลยได้นำทีมบุกตามนายพลตองก้าไป และเมื่อพวกเขาทำการพังประตูเข้าไปแล้ว ปรากฏว่าในห้องนี้มันกลับไม่มีใครอยู่เลย เคสเขาก็รู้ดีว่านายพลตองก้ายังคงซ่อนอยู่ในนี้แน่ๆ ซึ่งเมื่อทีมของเคสทำการค้นหาไปเรื่อยๆ พวกเขาก็ได้เจอตองก้ากับกองกำลังส่วนหนึ่งซ่อนอยู่ภายในห้องจริงๆ ซึ่งเมื่อศัตรูของพวกเขากระจุกกันอยู่แบบนี้ เคสก็เลยได้ใช้ระเบิดแฟลชปานำร่องเข้าไป หลังจากนั้นก็รีบบุกเข้าไปโจมตีคนของตองก้าอย่างรวดเร็ว และในท้ายที่สุดพวกเขาก็สามารถจับตัวนายพลตองก้าได้ เมื่อจับตัวได้แล้วเคสก็รีบเค้นถามไปทันที ว่านายพลตองก้าจับตัวสายข่าวของเขาซ่อนไว้ที่ไหน ทว่าถึงแม้ว่าตองก้าเขาจะถูกเค้นข้อมูล ตองก้าก็ยังไม่ยอมบอก โชคดีที่ทีมของเคส พวกเขาสามารถสังเกตเห็นประตูเหล็กที่อยู่ด้านหลัง และเมื่อทำการพังประตูเข้าไปแล้ว พวกเขาก็ได้เจอเข้ากับโซอี้ที่ถูกจับตัวไว้จริงๆ ซึ่งทีมของเคสก็รีบช่วยเหลือโซอี้ออกมาในทันที ด้านตองก้าที่ได้เห็นโซอี้อีกครั้งเขาก็กลับหัวเราะออกมาอย่างหน้าตาเฉย ตองก้าได้พูดกับเคสไปว่าพวกแกไม่รู้หรอกผู้หญิงคนนี้มันอันตรายแค่ไหน ทว่ายังไม่ทันที่ตองก้าจะได้พูดจบเลย โซอี้เธอได้คว้ามีดที่อยู่ไม่ไกลจัดการกับตองก้าไปอย่างรวดเร็ว โดยเหตุผลที่เธอทำแบบนี้ก็คงเพราะว่าเธอคงโกรธแค้นตองก้ามากๆ ฝั่งเคสที่เห็นตองก้าถูกจัดการไปเขาก็รู้สึกเสียดาย ชายคนนี้น่าจะมีข้อมูลของอันกออิดะอยู่บ้าง แต่เมื่อตองก้ามาตายแบบนี้ไปแล้ว ก็ถือว่าช่วยไม่ได้ไปละกัน เพราะว่ายังไงภารกิจของพวกเขามันก็สำเร็จอยู่แล้ว และในระหว่างที่เคสกำลังยุ่งอยู่กับเรื่องนี้ พวกของบับบาก็ได้ไปเจอห้องน่าสงสัยที่อยู่อีกห้องหนึ่ง และเมื่อพวกเขาได้พังประตูเข้าไปแล้ว ด้านในมันก็มีทั้งอาวุธรวมถึงเงินจำนวนมากถูกเก็บซ่อนไว้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตำแหน่งของค่ายที่ใหญ่กว่าค่ายตองก้ามากๆ ซึ่งภาพจากดาวเทียมก็แสดงให้เห็นว่าที่ค่ายนั้นมันมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา โซอีที่เดินตามเข้ามาด้วย เธอก็ได้บอกกับทุกคนไป ว่าค่ายแห่งนั้นมันคือเหมืองยูเรเนียมที่ตัวของตองก้ารับงานคุ้มกันอยู่ในตอนนี้ซึ่งเหมืองนั่นเองเจ้าของก็น่าจะเป็นมารินผู้ก่อการร้ายนิรนามที่ตอนนี้ทางการต้องการตัวมากที่สุดตัวโซอี้เธอได้แกะรอยเหมืองยูเรเนียมนี้มานานมากแล้วและจากการแกะรอยมันก็ทำให้เธอได้รู้อีก36ชั่วโมงจะมีการซื้อขายยูเรเนียมจำนวนมากที่เหมืองแห่งนั้นและถ้าเกิดยูเรเนียมจำนวนนั้นถูกซื้อขายไปเรื่องวุ่นวายรวมถึงความรุนแรงต่างๆมันจะต้องตามมาอย่างแน่นอนเรื่องยูเรเนียมที่โซอี้บอกมาถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากๆเพราะว่าถ้าเกิดผู้ก่อการร้ายได้ยูเรเนียมจำนวนนี้ไปแล้วก็พวกมันก็สามารถประดิษฐ์ระเบิดจำนวนมหาศาลได้เลยเคสเขาได้รีบแจ้งเรื่องนี้ให้กับริกทราบและเมื่อริกได้ทราบเรื่องนี้แล้วพวกเขาก็ไม่สามารถปล่อยผ่านเรื่องนี้ได้เลยริกได้สั่งให้เคสไปทำการตรวจสอบเหมืองยูเรเนียมนั้นและถ้าหากยืนยันได้ว่าเป็นยูเรเนียมจริงๆพวกเขาจะรีบส่งกำลังเสริมไปจัดการในทันทีทว่าก่อนที่ทีมของเคสจะบุกไปที่นั่นได้ CIA ก็ได้สั่งให้คนของเคสทำการฝังเงินของตองก้าไว้กับ GPS ทางด้านเคสที่ได้รับคำสั่งเขาก็ได้สั่งให้บับบ้าไปจัดการและพอจัดการเรื่องเงินเสร็จแล้วพวกเขาทั้งหมดก็ได้ทำการระเบิดค่ายของตองก้าทิ้งหลังจากนั้นก็ได้รีบเดินทางไปที่เหมืองยูเรเนียมในทันทีทว่าการจะเดินทางไปที่เหมืองแห่งนั้นได้โซอี้ก็ได้บอกกับเคสว่าพวกเราจะต้องแล่นเรือผ่านแม่น้ำสายนี้ไปทว่าที่แม่น้ำมันก็มีกองกำลังของตองก้าคอยเฝ้าสังเกตการอยู่ตลอดทีมของเคสที่ไม่ต้องการปะทะกับศัตรูที่มากกว่าพวกเขาเลยพากันแอบย่องเข้ามาขโมยเรือของเจ้าพวกนี้ไปแต่ในระหว่างที่กำลังพายเรือออกไปอย่างเงียบๆมันก็ดันมีทหารคนหนึ่งมายืนฉี่อยู่ที่ริมแม่น้ำทำให้เมื่อทีมของเคสเห็นแบบนั้นพวกเขาได้รีบจัดการชายคนนั้นไปทันทีเมื่อเสียงปืนดังขึ้นมันก็ทำให้กองกำลังของตองก้ารู้แล้วว่าตอนนี้ได้มีผู้บุกรุกบุกเข้ามาพวกของตองก้าก็เลยพากันขับเรือตามทีมของเคสไปเรื่อยๆระหว่างทางทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าปะทะกันอย่างดุเดือดแต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นฝั่งของเคสที่เสียเปรียบเหตุผลมันก็มาจากจำนวนคนและอาวุธที่ต่างกันมากทีมของเคสพยายามหนีคนของตองก้าอย่างสุดชีวิตแต่แล้วพวกเขาก็ต้องเจอเข้ากับโชคร้ายเนื่องจากปลายทางที่พวกเขากำลังแล่นไปมันเป็นช่วงสันเขื่อนพอดีเลยทำให้พวกเขาไม่สามารถแล่นเรือต่อไปได้อีกทั้งเรือของพวกเขาก็ยังมาถูกยิงเสียหายอีกทีมของเคสเลยจำเป็นจะต้องถอยลงมาทางสันเขื่อนทว่าในระหว่างที่ทุกคนกำลังล่าถอยเคสที่คอยคุ้มกันอยู่รั้งท้ายเขาก็ได้ถูก RPG ยิงเข้าอย่างจังและถึงแม้ว่าเคสจะพยายามขับเรือหนีแล้วเขาก็ยังถูก RPG ลูกนั้นยิงใส่อยู่ดีโชคดีมากๆที่เคสกระโดดออกมาจากเรือและเกาะสันเขื่อนไว้ได้ทันนั่นก็เลยทำให้เคสรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดตัวเคสได้สั่งให้ทุกคนวิ่งล่าถอยลงมาด้านล่างหลังจากนั้นเขาก็ได้ปล่อยมือลงมาจากสันเขื่อนเพื่อให้ตัวเองหล่นลงมาและจะได้ว่ายน้ำกลับไปหาพรรคพวกได้ซึ่งในระหว่างที่เคสกำลังว่ายน้ำกลับไปหาทุกคนสมาชิกคนที่เหลือก็ช่วยกันยิงสกัดกั้นพวกของตองก้าไว้แต่แล้วแดนที่ยิงค้ำให้อยู่ด้านหน้าสุดเขาก็ดันมาถูก RPG ยิงเข้าอีกคนหนึ่งแต่ในครั้งนี้เขาก็ไม่ได้โชคดีเหมือนกับเคสจากแรงระเบิดมันก็ได้ทำให้แดนตายลงในทันทีทุกคนที่ได้เห็นแบบนั้นก็ต่างพากันตกใจและโกรธแค้นมากๆทว่าถึงแม้พวกเขาจะอยากแก้แค้นให้แดนสักแค่ไหนตอนนี้พวกเขาก็จำเป็นต้องล่าถอยไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดยังฝืนอยู่ต่อทุกคนก็ต้องตายลงเหมือนแดนแน่ๆตัวเคสจึงได้นำทีมของเขาล่าถอยเข้าไปในแนวป่า และเมื่อถอยมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ทุกคนก็ได้หยุดพักก่อน แต่ละคนก็ต่างโศกเศร้าเสียใจจากการจากไปของแดนมากๆ อีกทั้งตัวแดนยังเป็นคนเก็บโทรศัพท์ดาวเทียมไว้ด้วย นั่นก็เลยทำให้พวกเขาขาดการติดต่อกับฐานทัพไป ทางฝั่งโซอี้เธอก็ได้ช่วยทุกคนต่อสู้อย่างสุดกำลัง แต่จากการปะทะกันในก่อนหน้านี้มันก็ทำให้เธอถูกยิงเข้า เคสที่เห็นว่าโซอี้บาดเจ็บเขาก็เลยได้เข้าไปทำแผลให้ และด้วยความที่เคสเข้าไปทำแผลให้กับโซอี้ทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันมากขึ้น และนั่นมันก็ทำให้ทั้งคู่สนิทสนมกันขึ้นมาบ้าง หลังจากที่ทำแผลและพักเหนื่อยกันจนเสร็จแล้ว ทุกคนก็ได้ออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังที่เหมืองต่อ ทว่าในระหว่างทางพวกเขาก็ได้เจอกับหมู่บ้าน ที่ดูเหมือนว่าน่าจะเพิ่งถูกบุกโจมตีมาหมาดๆเคสก็เลยได้นำทีมของเขาเข้าไปตรวจสอบดู และเมื่อเข้ามาตรวจสอบดูแล้ว ทั้งหมดนี้มันก็เป็นฝีมือของตองกา นายพลตองกาได้จัดการกับชาวบ้านที่ไม่เห็นด้วยกับเขา และถึงแม้ว่าชาวบ้านเหล่านี้จะไม่ได้เป็นอันตรายอะไรเลยนายพลตองกาก็ไม่ได้ละเว้นให้ โชคดีที่ยังพอมีชาวบ้านคนอื่นๆรอดตายมาได้ โซอี้ได้เข้าไปพูดคุยกับชาวบ้านเหล่านั้น และจากการที่พูดคุยมันก็ทำให้โซอี้ได้ข้อมูลมา ว่าในทุกๆเช้าจะมีรถบรรทุกมาขนของไปที่เหมืองยูเรเนียม แถมรถบรรทุกเหล่านั้นมันก็ไม่ได้อยู่ห่างจากพวกเขาไปสักเท่าไหร่ เคสที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็คิดแผนการขึ้นมาได้ ซึ่งแผนการของเคสก็คือการที่พวกเขาจะบุกไปชิงรถบรรทุก และจะใช้รถบรรทุกนั้นขับลอบเข้าไปในเหมืองยูเรเนียม แต่กว่าที่รถบรรทุกเหล่านั้นจะมามันก็เป็นเวลาพรุ่งนี้เช้า ทีมของเคสจึงมีเวลาพอจะพักผ่อนกันบ้าง แต่ละคนก็เลยได้แยกย้ายกันไปพัก โดยที่ตัวของเคสเขาก็ได้ไปพูดคุยกับโซอี้ที่พักอยู่ ทั้งสองคนพูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่ง และด้วยความที่ทั้งคู่จะถูกใจกันอยู่ไม่น้อย สุดท้ายทั้งสองคนก็มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกัน หลังจากนั้นเวลามันก็ได้ล่วงเลยผ่านมาถึงรุ่งเช้า ทีมของเคสจึงได้พากันรีบมุ่งหน้าไปยังจุดที่รถบรรทุกมาจอด ซึ่งเมื่อพวกเขามาถึงก็ได้เห็นคนของตองกากำลังพากันขนของขึ้นรถบรรทุกกันอย่างขมักเขม้น แผนการของเคสคือเขาจะลอบขึ้นไปบนหลังคาบ้าน และในตอนที่ขบวนรถกำลังจะออกเดินทาง เคสก็ได้ยิงจัดการกับคนที่เฝ้าหลังรถ เปิดโอกาสให้คนอื่นๆสามารถลอบเข้าไปในหลังรถบรรทุกได้ และเมื่อรถแล่นออกไปแล้ว เคสก็ได้กระโดดตามเข้ามาเช่นกัน โดยที่แผนการของเคสทั้งหมดก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดี และอีกไม่กี่ชั่วโมง พวกเขาก็จะเดินทางไปถึงเหมืองยูเรเนียมแห่งนั้นแล้ว ในระหว่างที่รอเวลาบาบ้าก็อยากแจ้งกลับไปที่ฐานว่าตอนนี้พวกเขายังมีชีวิตอยู่ หน่วยของเคสตอนนี้พวกเขาขาดการติดต่อกับฐานทัพไปมากกว่า 8 ชั่วโมงแล้ว และนั่นมันก็อาจทำให้ทางฐานทัพคิดว่าพวกเขาตายไปแล้วก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นทางฐานทัพก็คงจะระเบิดเหมืองยูเรเนียมทิ้งก่อนที่พวกเขาจะไปถึง ทว่าในระหว่างที่ทุกคนกำลังพูดคุยกันอยู่ เครื่องบินทิ้งระเบิดของกองทัพก็ได้บินอยู่เหนือหัวพวกเขาพอดี นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดพวกเขาไม่ยอมทำอะไร พวกเขาก็คงถูกจัดการไปบนรถของศัตรูนี่แหละ ยังไม่ทันที่จะพูดจบก็ได้มีรถคันหนึ่งถูกโจมตีเข้าพอดี เคสได้พาทุกคนลงไปจากรถเพื่อแสดงตัวให้ดูว่าตอนนี้พวกเขายังมีชีวิตอยู่ พอลงมาจากรถพวกเขาก็ต้องเจอเข้ากับกองกำลังของตองก้าที่กำลังตกใจจากการถูกโจมตี ทุกคนช่วยกันรับมือกับลูกน้องของตองก้าเหล่านั้น พร้อมกับค่อยๆพากันล่าถอยลงมาจากสะพานที่เป็นจุดปะทะ แต่แล้วในระหว่างที่กำลังถอยลงมา เครื่องบินทิ้งระเบิดที่ยังไม่ทันเห็นพวกเขาก็ได้ทิ้งระเบิดลงมาพอดี บับบ้าที่ยังถอยไม่ทันเขาเลยตัดสินใจกระโดดลงมาจากสะพาน แต่รถที่มันถูกแรงระเบิดก็ได้หล่นตามเขามาเช่นกัน ซึ่งนั่นมันก็ทำให้บับบ้าถูกรถที่หล่นตามลงมากระแทกเข้าอย่างจัง เคสที่เห็นแบบนั้นเลยรีบกระโดดลงไปในน้ำและช่วยบับบ้าขึ้นมา ทว่าจากการที่บับบ้าถูกรถหล่นมากระแทก มันก็ได้ทำให้บับบ้าบาดเจ็บสาหัสอย่างมาก ทุกคนช่วยกันปฐมพยาบาลอย่างสุดความสามารถ แต่บับบ้าก็ยังร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดอยู่ดี สุดท้ายเคสเลยเลือกจะฉีดยาให้กับบับบ้าไป และหลังจากที่บับบ้าได้ยาไปแล้ว มันก็ได้ทำให้เขาสงบลงได้ ซึ่งพอบับบ้าสงบลง ทุกคนก็ได้รีบออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังเหมืองต่อ เพราะว่าตรงจุดนี้มันก็มีคนของตองก้าอยู่เต็มไปหมด ทั้ง 5 คนได้เดินเท้าต่อไปเรื่อยๆ จนในที่สุดพวกเขาก็ได้เดินมาถึงเหมืองยูเรเนียมจนได้ ซึ่งในตอนที่ทีมของเคสมาถึงมันก็เป็นช่วงค่ำพอดี ลูกน้องของตองก้าที่คอยเฝ้าเหมืองอยู่ก็เลยสังเกตไม่เห็นพวกเขา และในระหว่างที่ทีมของเคสเดินเท้ามา เครื่องบินทิ้งระเบิดของฐานทัพก็ได้เห็นพวกเขา เลยทำให้ตอนนี้ฐานทัพรู้แล้วว่า ทีมของเคสยังมีชีวิตรอดกันอยู่ ทางฝั่งฐานทัพเลยได้สั่งให้บินเครื่องบินรอเป็นกำลังเสริมให้พวกของเคส ซึ่งเมื่อเคสรู้แล้วว่าตอนนี้เขามีกำลังเสริมรออยู่ เคสก็เลยได้เริ่มแผนการลอบเข้าไปด้านใน โดยที่พวกของเคสก็ได้ปล่อยให้รถกระบะที่อยู่แถวนั้น ขับเข้าไปพุ่งชนรั้วของเหมือง ทางด้านลูกน้องของตองก้าที่เห็นว่ารถคันนั้นมันก็ไม่ได้มีคนขับ พวกเขาก็เลยหัวเราะกัน และพากันคิดไปว่ารถมันน่าจะไหลมาชนรั้วเอง ทว่าหลังจากนั้นเคสก็ได้ปาระเบิดตามมาที่รถกระบะคันนี้ และทันทีที่ระเบิดมาถึงการระเบิดอย่างรุนแรงก็ได้เกิดขึ้น ลูกน้องของตองก้าที่เฝ้ารั้วอยู่ก็ได้ถูกระเบิดตรงนี้จัดการไป ส่วนทางด้านกำลังเสริมที่วิ่งตามมา พวกของเคสก็ช่วยกันจัดการกับคนเหล่านั้น จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถลอบเข้ามาในเหมืองยูเรเนียมได้สำเร็จ แต่หลังจากที่เข้ามาด้านในได้แล้ว ที่ด้านในมันก็ยังมีลูกน้องของตองก้าเต็มไปหมด ซึ่งทางด้านบับบ้าก็ได้พลาดท่า ถูกลูกน้องของตองก้าแทงเข้าให้ วิกที่รับหน้าที่จับคู่กับบับบ้าเลยจำเป็นต้องปฐมพยาบาลบับบ้าอีกรอบหนึ่ง ซึ่งในตอนที่เกิดการปะทะกันก่อนหน้านี้ มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ชุลมุนมากๆ จู่ๆโซอีเธอก็ได้หายตัวไป แต่ในตอนนี้พวกของเคสไม่มีเวลามาสนใจเธอแล้ว เคสกับเจเดี๋ยวช่วยกันสำรวจภายในเหมือง เพื่อจะมีอุปกรณ์ที่พวกเขาสามารถติดต่อกลับไปที่ฐานทัพ เพื่อบอกให้รู้ว่าตอนนี้พวกเขามีคนเจ็บอยู่ ซึ่งเมื่อเคสกับเจเดินสำรวจมาได้สักพัก พวกเขาก็ได้เจอเข้ากับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง เคสก็เลยได้ใช้คอมพิวเตอร์ส่งอีเมลกลับไปที่ฐาน ทางฝั่งฐานทัพเมื่อรู้ว่ามีคนเจ็บ พวกเขาก็รีบส่งกำลังเสริมมาทันที รวมถึงพวกเขาก็ได้สั่งให้เครื่องบินทิ้งระเบิด คอยสนับสนุนจัดการกับศัตรูที่อยู่ด้านบน ทว่าในระหว่างนั้นก็ได้มีคนจำนวนหนึ่งมาที่เหมืองอีก แถมคนเหล่านี้ยังมีอาวุธที่สามารถจัดการกับเครื่องบินทิ้งระเบิดได้โดยเฉพาะ ไม่นานนักเครื่องบินทิ้งระเบิดที่เป็นกำลังเสริมหนึ่งเดียวให้ทีมของเคสก็ได้ถูกทำลาย หมายความว่าตอนนี้เคสไม่มีกำลังเสริมที่คอยบินดูรอบนอกแล้ว ทางฝั่งเคสเขาก็รู้สึกแปลกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ดูเหมือนว่าพวกเขาจะข้ามตัวหมากที่สำคัญมากๆไปตัวหนึ่งอยู่ เหมืองยูเรเนียมแห่งนี้มันเป็นเหมืองของมารีน และมารีนก็จ้างให้ตองก้ามาคอยคุ้มกันให้ ทว่าเมื่อตองก้ารู้ว่าของที่เขาคอยคุ้มกันอยู่ มันมีมูลค่ามากกว่าค่าจ้างของเขา ตองก้าเลยอยากจะฮุบที่นี่ไว้เอง ทางด้านมารินก็ไม่มีวิธีจัดการกับตองก้า เพราะว่าพวกเขาคงมีกองกำลังไม่พอ ซึ่งในตอนนี้มารินก็ไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วเพราะว่าทีมของเคสจัดการให้หมดพอลองมานึกดูดีๆเรื่องราวทั้งหมดจุดเริ่มต้นที่เกิดขึ้นมันก็มาจากข่าวของโซอี้สายข่าวของพวกเขาซึ่งพอมาถึงจุดนี้เคสก็สรุปได้ทันทีว่าโซอี้ก็คือมารินผู้ก่อการร้ายที่พวกเขาต้องการตัวที่สุดพอคิดได้เคสกับเจก็เลยรีบจะออกไปจัดการกับมารินที่กำลังหนีซึ่งทางฝั่งมารินที่กำลังขนยูเรเนียมอยู่และเมื่อเธอเห็นทั้งสองคนออกมาจากเหมืองเธอก็ได้เตรียมแผนการรอไว้อยู่แล้วเธอได้ปล่อยรถรางที่ใส่ระเบิดไว้ให้ไหลลงไปด้านล่างนั่นก็ทำให้เคสกับเจที่ยังไม่ทันวิ่งออกมาจากปากเหมืองก็ต้องวิ่งกลับเข้าไปด้านในเพื่อหลบระเบิดก่อนโชคดีทั้งสองคนสามารถรอดตายจากแรงระเบิดมาได้ทว่าวิกกับบ๊อบเบ้ที่ยังอยู่ภายในเหมืองพวกเขาก็ได้ถูกหินจากแรงระเบิดหล่นลงมาทับและถึงแม้ว่าเคสจะอยากช่วยแค่ไหนตอนนี้ก็ไม่มีเวลาแล้วเพราะว่าถ้าเกิดช้ากว่านี้ทั้งคู่ก็คงต้องถูกเหมืองหล่นมาทับเช่นกันสิ่งเดียวที่เคสพอจะทำได้ก็คือการรีบออกมาจากเหมืองและไปจัดการกับพวกของมารินที่กำลังหนีทั้งคู่ช่วยกันกระหน่ำยิงใส่รถของมารินที่กำลังขับออกไปทว่ามารินเธอก็ได้สั่งให้เลี้ยวรถกลับมาพร้อมกับสั่งให้ลูกน้องของเธอขับรถชนทั้งคู่ไปเลยนั่นก็ทำให้เคสและเจถูกรถของมารินชนเข้าอย่างจังมารินที่ลงมาดูและเห็นว่าเจยังไม่ตายเธอเลยจับเจกลับไปเป็นตัวประกันด้วยหลังจากนั้นเธอก็ขับรถออกไปจากเหมืองส่วนเคสที่กระเด็นไปอีกทางนึงเขาก็รอดตายมาได้เช่นกันทว่ากว่าที่เคสจะตั้งสติได้เจก็ได้ถูกจับตัวไปแล้วเคสที่ทำอะไรไม่ได้เขาก็ได้รอจนถึงรุ่งเช้าพอเช้าฮอที่จะบินมารับทั้งสองคนกลับก็ได้บินมาถึงเคสได้แจ้งกับริกไปว่าตอนนี้ทุกคนตายหมดแล้วเหลือเพียงแค่เขากับเจแถมเจก็ยังถูกมารินที่ปลอมตัวเป็นโซอี้จับตัวไปอีกยังไงซะเคสก็จะไปช่วยเจกลับมาให้ได้ทางด้านริกเมื่อเขาได้รู้เรื่องเขาเลยได้สั่งให้ฮอบินไปส่งเคสยังเมืองที่อยู่ใกล้ๆเคสมั่นใจว่าเจจะต้องถูกจับตัวมาที่นี่แน่นอนแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเมื่อเป็นแบบนี้เคสก็เลยได้ทำการปลอมตัวพร้อมกับลอบเข้าไปในเมืองแบบเงียบๆซึ่งพอเข้ามาได้แล้วเคสก็ได้เจอเข้ากับคนน่าสงสัยพอดีพอตามไปก็ได้เจอคนพวกนั้นกำลังซื้อขายยูเรเนียมรวมถึงเจอรถของมารินที่จับเจมาด้วยแต่พอเคสมาดูที่รถเจก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเมื่อเป็นแบบนี้เคสก็เลยเดินออกไปนอกตึกเพื่อตามหาเจต่อแต่ในระหว่างนั้นเขาก็ได้เจอเข้ากับพวกของมารินพอดีส่วนทางด้านมารินที่เห็นเคสเธอก็ได้ตะโกนบอกคนของเธอทั้งหมดให้ไปจัดการกับเคสให้เร็วที่สุดลูกน้องของมารินหลายสิบคนพากันมารุมจัดการกับศัตรูเพียงคนเดียวแต่ถึงแม้พวกนี้จะมีมากขนาดไหนเคสเขาก็ไม่ได้เกรงกลัวแม้แต่น้อยเลยเคสเขาได้เข้าต่อสู้กับศัตรูหลายสิบคนทว่าถึงแม้เขาจะเป็นคนที่มีฝีมือมากขนาดไหนแต่จำนวนที่ต่างกันถึงขนาดนี้มันก็ต้องเป็นปัญหาอยู่บ้างโชคดีจุดที่ปะทะกันมันมีร้านขายปืนอยู่เคสเขาเลยได้กระโดดเข้าไปในนั้นและได้ใช้ปืนที่อยู่ภายในร้านจัดการกับลูกน้องของมารินเคสเขาได้ยิงฝ่าลูกน้องของมารินเข้ามาเรื่อยๆจนในที่สุดเขาก็สามารถเข้ามาในตึกที่เจถูกจับตัวไว้อยู่ได้แต่พอเข้ามาแล้วมารินเธอก็ได้สั่งให้ลูกน้องของเธอกระหน่ำยิงใส่เคสอีกรอบซึ่งเคสก็ทำได้เพียงยืนหลบกระสุนอยู่ที่หลังเสา เจที่เห็นว่าเคสบุกมาช่วยเขาเลยได้ใช้จังหวะนี้จัดการกับลูกน้องของมารินที่อยู่ตรงนั้นพร้อมกับได้เตะปืนไปให้เคสที่ยืนหลบกระสุนอยู่และพอเคสได้อาวุธลูกน้องของมารินก็ไม่ใช่คู่มือของเขาแล้วทั้งสองคนช่วยกันจัดการกับพวกของมารินจนหมดจนตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่มารินคนเดียวเคสเขาโกรธแค้นมารินที่ทำแบบนี้มากๆแต่ฝั่งมารินเธอก็ไม่ได้สำนึกผิดอะไรเลยแถมในระหว่างที่พูดคุยกันเธอยังปาขวดน้ำกรดมาใส่เคสอีกแต่เคสก็สามารถยิงขวดน้ำกรดที่ถูกปามาไว้ได้ทันและนั่นมันก็เลยทำให้มารินถูกน้ำกรดสาดเข้าที่หน้าอย่างจังหลังจากนั้นเธอก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดอย่างโหยหวนและในท้ายที่สุดเคสก็ได้จัดการฆ่ามารินทิ้งเพื่อล้างแค้นให้กับทุกคนหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เดินออกมาจากที่นี่พร้อมกับแจ้งกลับไปที่ริกว่าตอนนี้พวกเขาทำภารกิจเสร็จแล้วริกที่เห็นว่าทั้งคู่เหนื่อยกับภารกิจมามากเขาก็ได้บอกให้ทั้งสองคนไปพักร้อนซะจะไปพักที่ไหนก็ได้พักจนพอใจแล้วค่อยกลับมาทำงานใหม่ซึ่งทางฝั่งเคสกับเจความจริงแล้วเขาน่าจะหาที่พักร้อนดีๆสักหน่อยแต่ทั้งคู่ก็ดันเลือกที่จะพักร้อนที่ค่ายของตองกาแถมทั้งสองคนก็ยังพาชาวบ้านที่ถูกตองก้าเล่นงานมาเอาเงินของตองก้าที่ถูกซ่อนไว้อีกซึ่งเหตุผลที่ทั้งคู่ทำแบบนี้พวกเขาก็คงอยากจะช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกตองก้าเล่นงานนั่นเองครับหลังจากนั้นตัวหนังก็ได้จบลงไปด้วยฉากนี้นี่เองเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Seal Team 8 Behind Enemy Line ปฏิบัติการหน่วย Seal ยึดนรกตัวหนังได้คะแนนจาก IMDb ไป 4.5 คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomato 24% นะครับยังไงถ้าเกิดมีใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อไปด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปอย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง Nof นะครับขอบคุณครับ